สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการไล่หนูอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับผมสำหรับวันนี้ อ่ามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับเพื่อนๆ อย่างแรกเลยก็มีมะเขือเทศนะครับ หนึ่งลูก อ่าครับผมแล้วก็ยาพาราเซตามอลนะครับผม ยาพาราเซตามอลเนี่ยใช้ประมาณ สองถึงสาม เม็ดนะครับผม วันนี้ก็มีลูกเหม็นนะครับเนี่ยเรามีลูกเหม็น มาไล่หนูกันวันนี้ แล้วก็มีถั่วลิสงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายขาวนะครับผม เรามาดูกันเคล็ดลับ ง่ายๆสองอย่างเป็นพระเอกตัวชูโรงสำหรับวันนี้ ก็คือลูกเหม็น กับยาพาราเซตามอลสองอย่างนี้เราก็มาไล่หนูกันได้ ส่วนประกอบอื่นๆพวกมะเขือเทศถั่วลิสงน้ำตาลทราย นี่ก็เป็นส่วนประกอบที่เอามาผสมกันนะครับเพื่อนๆอ่ะยังไงก็มาดู ขั้นตอนการทำกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่างแรกเราก็นำถั่วลิสงมาโขลกก่อนนะครับผม โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกจนถั่วลิสงละเอียดไม่ถึงกับว่าละเอียดมากหยาบๆก็ได้นะครับเพื่อนๆ นี่คือเป็นส่วนผสมหลักนะครับ ที่ทำให้หนูเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้กลิ่น ของถั่วลิสงนะครับผม ก็เข้ามากิน ติดกับดักของเราเลยล่ะ นะครับ จากเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่ภาชนะไว้ก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากตักใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเราก็นำยาพาราเซตามอลเนี่ยนะครับ ประมาณสักสองเม็ดครับ อ่ะบาสักใช้สามนะครับ อืม มาตำ ให้ละเอียด นะครับ ละเอียดแล้วเราก็ตักเก็บไว้นะครับ อ่าเราใส่ส่วนผสมนี้ไว้นะครับผมยาพาราเนี่ย นะครับ โอเคครับ เราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราใช้ลูกเหม็นนะครับผม ลูกเหม็นเนี่ยเดี๋ยวมาทุบให้ละเอียดเหมือนกันนะครับ บ่าวศักดิ์ใช้วิธีการทุบเอานะครับผม เพราะว่ากลิ่นมันแรง เราใช้ตำเอาเดี๋ยวมันจะ ติดในครกนะครับผม อืม ทุบให้ละเอียดเลย นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้น เราก็มาใส่นะครับผม ผสมกับ ยาพาราเซตามอล ครับผม ที่เราตำ ไว้เรียบร้อยแล้ว ครับเพื่อนๆ ใส่ผสมไปเลย ลูกเหม็นนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ระหว่างยาพารา กับลูกเหม็น อ่า หลังจากคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า เราก็ใช้ น้ำตาลทรายนะครับผม ผสมไปกับถั่วลิสง ครับเพื่อนๆ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับผมผสมกับถั่วลิสงไปนะครับ ผสมให้เข้ากันกับถั่วลิสงนะครับผม เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับผม สี่อย่างนี้นะครับผม จากนั้นเราก็มาผ่ามะเขือเทศนะครับเพื่อนๆ ผ่าเป็นสองซีกนะครับมะเขือเทศเนี่ย อืม นี่ครับ จากนั้น เราก็ เอายานี่แหละครับกับ ลูกเหม็นมาโรยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ สักบ่าวศักดิ์ขออนุญาตใช้มือนะครับ โรยหน้าไว้เลยโรยหน้ามะเขือเทศนะครับ นี่ ทั้งสองซีกเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อีกซีกหนึ่งเราก็โรย ยาพารากับลูกเหม็นนี่แหละครับ นี่ครับ เป็นนั้นว่าเรียบร้อย จากนั้น เราก็เอาถั่วลิสงกับน้ำตาลทรายครับเพื่อนๆมาโรยทับอีกทีหนึ่ง ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับเป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับผม อืม จากนั้น เราก็ไปวางไว้นะครับผม ตามจุดที่หนู เข้ามารบกวนในบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะพาไปวาง ไว้ในจุด ที่ว่าหนูชอบเข้ามานะครับ นี่ครับ จุดแรกนะครับ ศักดิ์วางไว้ตรงตู้กับข้าวนะครับผม นี่นะครับ นี่คือจุดแรก จุดที่สอง นี่ครับ จะเอามาวางไว้ตรงที่เก็บของ ตรงพวกที่วางมาม่าอะไรต่างๆนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ขี้หนูทั้งนั้นครับเนี่ย เนี่ยครับทั้งนั้นเลย จะวางไว้บนโต๊ะนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆอ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปไล่หนูนะครับผมโดยใช้ ลูกเหม็นกับยาพาราเซตามอลนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ